สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รวบสาวปั๊มแบงค์ปลอมก่อนเห็นยอดเงิน รวบแก๊ง 4 สาวแสบ ปั๊มแบงค์ปลอมก่อนเห็นยอดเงิน เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 เพจ Facebook สรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าว รายงานว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ รองผบ.ตร.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคณะได้แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาผลิตแบงก์ดอลลาร์ปลอม โดยยึดหลักฐานได้มากกว่า 36,000 ใบ จากที่ผลิตมาแล้วกว่า 50,000 ใบ คิดเป็นความเสียหายทั้งสิ้นกว่า 150 ล้านบาท ทั้งนี้พบว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กนามว่า Fake Aid ของนางสาวจิราพัฒน์ประกาศขายธนบัตรปลอม ดอลลาร์ปลอม จึงมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ PCT และตำรวจนครบาลเข้าสืบสวนสอบสวนกรณีดังกล่าว ขออนุมัติศาลออกหมายจับ 3 คน และจับนางสาวฟ้าได้เป็นคนสุดท้าย นางสาวพัชระหรือเพชรผู้ต้องหาที่ 1 นางสาวอรทัยหรือหงผู้ต้องหาที่ 2 นางสาวสรินรัตน์หรืออีทผู้ต้องหาที่ 3 นางสาวจิรพัฒน์หรือฟ้าผู้ต้องหาที่ 4 โดยนางสาวเพชรและนางสาวหงยอมรับว่าตนได้รับการว่าจ้างจากนางสาวอีทให้นำธนบัตรดอลลาร์ปลอมออกมาขาย ส่วนนางสาวอีทบอกว่าตนเป็นคนว่าจ้างจริง แต่มีนางสาวฟ้ารับจ้างผลิตให้ จากนั้นตำรวจได้นำหมายค้นเข้าค้นที่บ้านนางสาวฟ้าในอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม และได้จับกุมนางสาวฟ้าเป็นผู้ต้องหาที่ 4 พร้อมยึดของกลางได้ดังนี้ แท่นผลิตธนบัตรปลอม 1 เครื่อง ธนบัตรปลอมสกุลดอลลาร์ 50,000 ฉบับ ด้านตำรวจได้แจ้งข้อหาคือ ร่วมกันผลิตทำปลอมขึ้น ซึ่งเงินตราไม่ว่าจะปลอมขึ้น เพื่อเป็นเหรียญกษาปณ์ธนบัตรหรือสิ่งอื่นใด ซึ่งรัฐบาลต่างประเทศออกใช้ หรือให้อำนาจให้ออกใช้ นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี โดยผู้ต้องหาขบวนการนี้รับว่าผลิตธนบัตรปลอมเป็นครั้งแรก และยังมีขบวนการที่ร่วมกระทำความผิดอีก ทั้งนี้จะได้ทำการสืบสวนขยายผลต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ